วันนี้วันนี้
เอาล่ะสิเต้นดึงๆติลูกเต้
เอาวันนี้ไม่ออก
ตาย อืมมาแต่หาหมอเด้ เพิ่น เป็นบาดแม่เขาก็ไปหาหมอ เขาก็เลยใส่เกิบมาเต้นดึงๆ เอามันวาบวาบบ่ล่ะลูกกันน่ะเบิ่งกันน่ะมันวืบวืบบ่ โอ้โห เอาเต้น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  เต้นแรงหลาย มันสิบ่เซาติเป็นหวัดน่ะ